ลีน่าจัง นะครับผมรู้จักพี่ลีน่าดีแกเป็นคนน่ารักนิสัยดี แต่ปากเสียไปหน่อยเท่านั้นเองอ่ะแกไปด่าหนุ่มกรรชัยหลายวันติดต่อกัน ด่าไปร้องไห้ไปแรกๆก็ด่าไปร้องไห้ไปตอนหลัง ด่าหนุ่มกรรชัยกรรชัยไม่ตอบโต้ไม่ให้ราคาตอนนี้ด่าโยงไปถึงลูกเมียเขา สาบช่งสาบแช่งเขา นะครับอันนี้ก็จะเกินไปหน่อยนะพี่พี่ลีน่านะ เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยโทรศัพท์ กับคุณหนุ่มกรรชัยนะเขาเขาโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมเขาบอกว่าพี่เด ลีน่าจังด่าผมไปถึงครอบครัวของผม ด่าถึงลูกถึงเมียเขา นะด่าไปถึงว่าอะไรนี่นะครับณวัดเอาจุดๆๆมาให้กรรชัยจุดๆๆอะไรต่างๆนะครับไปกันใหญ่ด่าไปถึงลูกเมียเขาสาบช่งสาบแช่ง เขาก็เลยทนไม่ไหว นะครับทนไม่ไหวก็ให้ทนายร่างฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าล้านบาท นะดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาทางอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทางแพ่งเรียกค่าเสียหายห้าล้านบาท นะครับตะกี้ผมก็ได้คุยกับทนายของหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยังพี่ลีน่าจังนะครับ จาก จากพี่เดนะในฐานะเรารู้จักกันดีนะพี่ลีน่า อยากจะให้พี่ลีน่านะครับสงบปากสงบคำทุกวันเนี่ยเขามองว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ชอบด่าชาวบ้านเขาจริงไหม นะบางคนก็มองว่าพี่เป็นคนบ้าหรือเปล่า นะผมก็เชื่อว่า พี่เป็นคนดี เชื่อผมแหละครับหุบปากเพื่อกับพี่ลีน่านะ อย่าไปด่าหนุ่มกรรชัยเลยมันไม่ได้อะไรเลย นะครับเขาก็ไม่ได้ด่าพี่เลยนะ แค่มีคนที่เป็นผู้เสียหายในคดี ร้านทองแม่ตั๊ก เขาไปออกรายการชื่อคุณน้องแล้วเขาก็พูดถึงว่าเขาเคยไป ซื้อของจากร้านแม่ตั๊กแล้วมีปัญหา แล้วก็บอกว่านะมีเน็ตไอดอลประตูน้ำเนี่ย เป็นคนไปด่าทอเขา นะครับคือเข้าใจว่าพี่ลีน่าเนี่ยสนิทกับ แม่ตั๊กนะครับแต่ฝากไปนะครับว่าหนุ่มกรรชัยเขาเป็นแค่พิธีกรในรายการ นะ นะครับนะ เขาเขาเป็นแค่พิธีกรในรายการเขาไม่ได้ ไปด่าพี่ลีน่าแต่อย่างใดเพราะนั้นต่อมาเนี่ยพี่ลีน่าเข้าใจผิดก็ไปด่าหนุ่มกรรชัยก็ทุกวันเลย ด่าไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบ้าง นะด่าไปร้องไห้ไป จนคนก็คิดว่าพี่ลีน่าเนี่ยบ้าไปแล้วหรือเปล่า นะครับกินยาบ้างนะครับลูกหลานก็ดูแลพี่ลีน่า นะครับด้วยความเคารพนะพี่ผมกับพี่สนิทกันนะ ฝากพี่ลีน่า ขออะไรอย่างได้ไหม ด่าใครก็ด่าไปเว้นหนุ่มกรรชัยสักคนหนึ่งเขาไม่ได้ด่าพี่พี่ไปเข้าใจเอาเองเขาก็จัดรายการผู้เสียหายก็มาในรายการ นะครับผู้เสียหายมาในรายการเขาก็มาพูดถึงเรื่องว่าเขาไปเคยซื้อสินค้ากับแม่ตั๊กแล้วมีปัญหาเขาก็เล่าให้หนุ่มกรรไฟฟังหนุ่มกรรชัยฟังว่ามีเน็ตไอดอลมาด่าเขาก็คือพี่ลีน่านี่แหละ เข้าใจไหมนะ เขาก็เอาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมานำเสนอในรายการพี่ลีน่าก็ไม่พอใจก็เลย ด่าเขาหนัก นะครับถ้าฟังผมอยู่นะหยุดด่าเขาได้แล้ว แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อัดคลิปขอโทษขอโพยเข้าไปแล้วเนี่ยผลจากการด่าเนี่ยพี่ก็ด่าแม่งไปเรื่อยๆด่าใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรต่างๆเยอะแยะ ด่าตัวเขาไปด่าลูกด่าเมียสาปแช่งเขา มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพี่เป็นนักกฎหมาย นะครับมีความรู้มีอะไรต่างๆดี นะ ฟังพี่เดพูดแล้วเนี่ยพี่ลีน่า นะขอโทษขอโพยเขาซะ นะครับแล้วก็อย่าทำตัวบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้อีกเข้าใจนะ นี่รักนะถึงบอกนะพี่ลีน่านะปกติเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ไปก้าวล่วงพี่ลีน่าหรอกเพราะว่าเคารพนับถือกัน อายุก็มากแล้วหกสิบห้าแล้ว ผมก็หกสิบเอ็ดแล้วห่างกันไม่กี่ปี ไม่นานก็ตายห่าแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนตายห่าก็ทำแต่คุณงามความดีบ้าง ฝากพี่ลีน่าด้วย นะ หุบปากซะ แล้วก็อยากจะเชียร์ตั๊กหรืออะไรเชียร์ป๋าเบียร์แล้วก็เชียร์ไป แต่อย่าเสือกไปด่าเขา เข้าใจนะ นะ เตือนแล้วเตือนหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปด่าเขาเนี่ยด่าไปด่ามาชิบหายแล้วหมายศาลก็ไปอยู่หน้าบ้านอ่ะ นะครับเดี๋ยวก็โดนฟ้องห้าล้านบาทเนี่ยเขาให้ทนายเขาร่างฟ้องเสร็จแล้วแล้วพี่ไปด่าแม่งด่าเขาทุกวันทุกวันด่าครอบครัวเขาเนี่ยเขาก็ฟ้องแม่งทุกวัน แล้วพี่ลีน่าจะมีตังจ่ายที่ไหนล่ะ นะครับนะเดี๋ยวก็ต้องไปยึดตึกแถวราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านอ่ะ ไม่พอเดี๋ยวก็ต้องไปเอาลานจอดรถหนึ่งร้อยแปดสิบล้านของลูกหนี้ลูกหมีมาอีกอ่ะ เข้าใจนะ นะครับ ด้วยความรักนะพี่ลีน่า หุบปากซะ เชื่อผมเถอะหยุดเถอะจะเชียร์แม่ตั๊กก็เชียร์ไปจะทำมาหากินหาแดกอะไรก็ว่ากันไปรับจ้างอะไรก็ว่าไปหยุดไปด่าเขา เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ ด้วยความรักและห่วงใยแล้วก็ไอ้ที่ไปพูดว่าอะไรเนี่ยแม่ตั๊กก็เคยให้เงินกรรชัยหนึ่งล้านบาทนะตะกี้กรรชัยเขาบอกเขาไม่เคยได้นะหนึ่งล้านบาทนะ นะ นะครับแล้วก็รายการที่ไปถ่ายทำออกรายการประมาณสามนาทีนะ นะแม่ตั๊กจ่ายให้ช่องสามประมาณสองแสนกว่านะ ไม่ได้จ่ายหนึ่งล้านแล้วก็ แม่ลีน่าเสือกไปบอกเขาว่ากรรชัยรับไปหนึ่งล้านเดี๋ยวเขาจะฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดี นะฟังอยู่หรือเปล่าแม่ลีน่า นะ ฟังพี่เดพูดนะ เราไปพูดเขาไปใส่ร้ายเขาหาว่าแม่ตั๊กไปจ่ายเงินให้กรรชัยหนึ่งล้านบาทและกรรชัยก็มานั่งเป็นพิธีกร นะครับจัดรายการอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้เอาไปออกรายการช่องสามเอาไปออกทางออนไลน์อะไรต่างๆอ่ะกรรชัยก็ชี้แจงมาแล้วมันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้น แม่ลีน่าก็เสือกไปกล่าวหาเขาอีกเดี๋ยวก็โดนแม่งหนึ่งคดี นะ นี่น้องน้องน้องสอนพี่แล้วนะบอกให้หยุดหุบปากซะ นะครับมันไม่เป็นเรื่องจริงไปขอโทษขอโพยเขาเดี๋ยวคดีก็แม่ก็มาเพิ่มอีกหนึ่งคดี นะครับนะเข้าใจนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกรรชัยมึงก็ต้องติดคุกด้วยไม่ใช่ตอนนั้นน่ะมันขายสินค้าอะไรก็ไม่รู้อาหารเสริมมันไม่ใช่ทอง และไม่ใช่เอ่อไม่ใช่คดีเหมือนปัจจุบันถ้ากรรชัยเนี่ยไปร่วมในการไลฟ์สดขายของปลอมขายเพชรปลอมทองปลอมหรือไปหลอกลวงประชาชนอันนั้นเขาติดคุกแต่ว่าแม่ลีน่าไปบอกกรรชัยเดี๋ยวมึงต้องติดคุกไม่ใช่ เข้าใจนะจ้าแม่ลีน่า นะพี่เดในฐานะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย หุบปากซะ นะคนรู้จักคนนับถือกันเตือนกันนะต้องหยุดนะ นะครับอย่าไปว่าเขามันไม่เป็นความจริงไปตรวจสอบข้อมูลก่อนกรรชัยไม่เคยรับเงินจากแม่ตั๊กหนึ่งล้าน เงินสองแสนกว่าบาทที่เป็นค่าโฆษณาอะไรทายอินในรายการโหนกระแสหรืออะไรอ่ะกรรชัยบอกเขาจ่ายช่องสามไม่ได้เกี่ยวกับกรรชัย นะครับไปแก้ข่าวขอโทษขอโพยครับ นะครับยกมือไหว้ครับนะ นะเดี๋ยวโดนอีกหนึ่งคดีปากดีนัก นะเข้าใจนะ ถ้าไม่รักนี่ไม่เตือนนะจะบอกให้นะ ผมไม่เคยเตือนใครนะแต่ว่า พี่ลีน่าเนี่ยเป็นคนรักกันตอนมีคดีกับพจน์อานนท์ผมก็โทรไปคุยบอกให้ถอนฟ้องเขา นะแม่ลีน่าก็บอกจะเอาค่าเสียหาย เพราะว่าผมรู้จักทั้งแม่ลีน่าทั้งพจน์อานนท์พจน์อานนท์ก็เป็นลูกความผม แม่ลีน่าก็ไปใส่กันไปใส่กันมาแล้วก็ไปแจ้งความครับจำไม่ผิดโรงพักพญาไทหรืออะไร นะหยุดได้แล้วไปด่าหนุ่มกรรชัยอ่ะไปหาเรื่องอื่นบ้าง จะเชียร์ตั๊กจะเชียร์เบียร์อ่ะนะเอาเต็มที่เลยไม่มีใครก็ว่าหรอก เข้าใจนะ นะ พี่เดเนี่ยเตือนแล้ว นะครับถ้ายังไม่หยุดยังแหกปากไปด่าเขาเหมือนเหมือนเดิมเนี่ยคดีก็มาเยอะ และถึงวันนั้นไม่มีใครเคลียร์ให้นะ แต่ตอนนี้ไป ยกมือไหว้ขอโทษเขาซะ กลับตัวกลับใจถ้าอายุก็เยอะแล้วตั้งหกสิบห้าแล้ว นะเชื่อเชื่อพี่เดนะ เนี่ยไปด่าเดออะไรเขาเนี่ยนะอย่าไปทำ นะถ้าไม่รักกันเนี่ยไม่ไม่ไม่เตือนกันนะ นะฟังอยู่เปล่าก็ไม่รู้แม่ง นะครับ คนเคารพนับถือกันน่ะผมไม่เคยวิจารณ์พี่ลีน่าเลย ใครๆเขาบอกบ้าบอกไม่ใช่หรอกเขาไม่บ้าหรอกเป็นคนฉลาด นะเขาได้รับจ้างวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแหละ นะนะครับ เออเข้าใจนะจ๊ะ อ่านะ นะครับเข้าใจนะ หุบปากซะ อย่าให้อย่าให้ผมได้ยินนะพี่ไปด่าหนุ่มกรรชัยอีกนะหยุดด่าได้แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรพี่ลีน่าเลยแล้วพี่ก็ไปใส่เขาด่าลูกด่าเมียเขาสาปแช่งเขาอะไรต่างๆมันถูกต้องไหมนะ มันควรทำไหม ควรไหมไม่มีอะไรทำหรือไง นะครับ นะเตือนครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขซะ นะครับ เข้าใจนะจบละ นี่คนเคารพนับถือกันนะผมเนี่ยกับพีเลน่าเนี่ยผมเคารพนับถือเนี่ย นะผมผมเตือนเสร็จแล้วยกมือไหว้เลย แล้วไม่ต้องเสือกมาฟ้องอะไรกูนะกูจะฟ้องสวนกลับเลย นะครับอืมเข้าใจนะหุบปากซะจบ นะครับหาเรื่องอื่นไปคอนเทนต์เยอะแยะไป อืม ครับเรื่องต่อไปก็เรื่องคดีแม่ตั๊กนะครับวันนี้ก็มีการแถลงข่าว นะครับนักข่าวก็มาที่สำนักงานกันนัดหมายมาที่สำนักงานพี่เดเนี่ยเต็มเลยครับทุกช่อง ช่องใหญ่ๆที่มาหมดนะครับผมก็เลยเชิญคุณแคนโดในฐานะหัวหน้าคณะผู้เสียหายก็มานั่งด้วยกัน นะครับก็ยืนยันนะครับว่า ผมจะเคียงบ่าเคียงไหลกับทางผู้เสียหายในการเรียกร้องความเป็นธรรมแจ้งความดำเนินคดีกับ นะแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอนกฎหมาย อย่างเต็มที่ อะไรแล้วแต่ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยผมก็จะช่วยผู้เสียหายแต่ในขณะเดียวกัน นะผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้เสียหายอะไรละครับก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็มีคนที่รู้จักกับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ก็ติดต่อมาเขาก็มีความประสงค์ในการที่จะมอบตัวสู้คดี เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้เสียหายแล้วก็แม่ตั๊กป๋าเบียร์ นะครับในชั้นนี้ สองคนผัวเมียยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะครับตามรัฐธรรมนูญแล้วเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้นก็อยากให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เขาก็อยากจะมอบตัว เพื่อต่อสู้คดีอะไรต่างๆที่เขาโฆษณาเกินจริง ไม่เป็นไปตามที่โฆษณา นะคนใกล้ตัวของ นะครับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์บอกกับผมในวันนี้สองครั้งว่าเขาก็ยินดีที่จะเยียวยาชดใช้เงินให้กับ ผู้เสียหายทุกคนโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกมานะครับนะเขาแจ้งผมมานะครับผมไม่ใช่ทนายความอะไรต่างๆของแม่ตั๊กหรือป๋าเบียร์นะนะครับในคดีนี้แต่อยากจะฝากว่าเขามีความประสงค์ในการที่จะชำระหนี้ทุกคน ที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับการซื้อสินค้าของเขาตามที่เขาประกาศ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายคุณก็ไปติดต่อเลยครับที่ร้านเขา แถวแถวหทัยราษฎร์ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ไปไปต่อคิวแล้วก็รับเงินรับทองเขายินดีที่จะชดใช้คืนทั้งหมด อะไรที่เขาผิดพลาดไปโฆษณาไม่เป็นความจริงเขายอมรับ นะไอ้กฎหมายสคบเนี่ยทั้งโฆษณาทั้งฉลากอะไรต่างๆเนี่ยเขายอมรับ นะครับนะนะครับส่วนฉ้อโกงประชาชนหรืออะไรต่างๆถ้าสมมติมันมีความผิดเขาก็ยอมรับ นะครับอันนี้ก็เขาเล่าให้มานะครับเขาก็นะก็ผิดหวังเสียใจในสิ่งที่เขาทำมานะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ และ คนใกล้ตัวเขาบอกเขาก็อยากจะมอบตัวถ้าเกิดมีการแจ้งข้อกล่าวหาออกหมายเรียกหมายจับ นะครับเขาก็พร้อมจะมอบตัวอันนี้ก็แล้วก็ประเด็นที่บอกข่าวว่าสองผัวเมียหนีไปแล้วไม่จริงคนใกล้ตัวเขาบอกผมว่าเขา ไม่ได้หนีไปไหนอยู่แถวรามอินทรานี่แหละครับ พร้อมมอบตัว นะครับเพราะฉะนั้นใครปล่อยข่าวว่าสองผัวเมียหนีออกทางว่ายน้ำหนีออกไปแล้วนะครับนั่งเรือใบหนีไปบ้าง ออกไปทางใต้ทางอีสานนั้นก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเขาแจ้งมาแล้วว่าเขาไม่หนีไปไหนแล้วครับสมบัติเงินทองสร้อยแหวนนาฬิกาเงินสดเขาเยอะแยะ จะหนีทำไมไปมีอะไรต่างๆนะครับมีมีคนติดต่อมาก็คือเขาพร้อมมอบตัวนะครับอันนี้ก็อีกก็ส่วนเรื่องประเด็น มีการเอารถไปหนีไปอะไรต่างๆอันนั้นก็ไม่เป็นความจริงนะครับเขาแจ้งมานะครับเขาไม่ได้เอาทำลายหลักฐานหรืออะไรต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เขาแจ้งมาแล้วก็พร้อมมอบตัว นะครับ อีกเรื่องนะครับมีรายงานข่าวจากนะแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบคบใกล้ชิดตำรวจไซเบอร์สองเนี่ยนะครับก็ได้ข่าวว่า ทั้งสองหน่วยงานกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับยังไม่มีหมายจับนะครับยังไม่มีการยื่นคำร้องข่าวที่ออกไปเป็นข่าวปลอมเป็น fake news นะครับนะยังไม่มีครับ นะผมได้ติดต่อไปแล้วยังไม่มีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็นะได้โปรดทราบผมได้ประสานงานแล้วไม่มีนะ นะครับยังไม่มีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะแต่แหล่งข่าวแจ้งว่าอาจจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับในวันพรุ่งนี้ นะครับหรือวันอังคาร ดังนั้นหลังจากออกหมายจับแล้วก็จะมีตำรวจไปจับกุมสองผัวเมียนี่แหละ นะครับแต่สองผัวเมียเนี่ยเขาก็มีความประสงค์จะมอบตัวเขาไม่ได้หนีไปไหนนะครับ อันนี้ก็แหล่งข่าวที่ผมได้รับจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจก็รายงานมาประมาณนี้เพราะฉะนั้นที่มีการนำเสนอข่าวตามเพจต่างๆนั้นเป็น fake news นะฮะไม่มีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ แต่ในวันพรุ่งนี้หรือวันอังคารจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับตามแหล่งข่าวที่แจ้งมาประมาณสองหมายจับ